ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยๆนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมชิงแชมป์ยอดกุ๊กนะซึ่งก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ประเมินยอดกุ๊กนะครับผมพอดีว่ามีโอกาสได้เข้ารอบมานะจากการใช้ ใช้ทองนะครับผมในส่วนของประเมินกุ๊กกระทะเหล็กนะก็มีโอกาสได้เข้ารอบมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคนที่อยากรู้นะครับว่ามุมมองของผู้ที่เข้ารอบมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ในพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ประเมินยอดกุ๊กเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองพื้นที่นะครับผมก็คือสถานที่ประเมินกับร้านแลกเปลี่ยนร้านแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้ารอบมาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าร้านแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือสำหรับพื้นที่ที่คนได้แต้มจาก สถานที่ประเมินเนี่ยมาแลกของในส่วนนี้นะครับผมก็ ก็จะเป็นเนี่ยเอ่อของต่างๆนะครับผมซึ่งอ่ามันก็ปกตินะครับผมซึ่งร้านไอ้อะไรกิจกรรมก่อนหน้านี้มันก็มีนะครับผมในส่วนนี้พื้นที่ประเมินเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมก็คือส่วนแรกของก็คือผู้จัด กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้ชิมนะครับผมก็คือมีคนจัดงานแล้วก็มีคนชิมคนที่ไม่ได้เข้ารอบมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผู้ชิมนะครับผมคนชิมเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันก็คือถ้าเกิดว่ามีคนจัดงานนะครับผมแล้วเรามานั่งชิมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมในส่วนนั้น นะฮะอย่างเช่นว่า สมมุติว่าคนเนี้ยจัดงานนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมเนี่ยอ่ะเราก็จะได้ไอเทมด้วยนะครับผมซึ่งอ่ะคนคนเข้าร่วมเนี่ยก็จะมีนี่ครับเนี่ยเขาก็จะมีชื่อขึ้นนะครับว่าให้กดเข้าร่วมอะไรพวกนี้น่าจะเข้าใจกันดีคล้ายๆกับ งานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่างานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟข้ามเซิร์ฟเนี่ยมันได้ทองใช่ไหมแต่นี่มันได้ของ โอเคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ย จัดงานนะครับผมครบจำนวนที่กำหนดเนี่ย คนชิมสามารถมากดรับได้นะครับผมในพื้นที่ส่วนนี้ นะก็เราสามารถดูได้เลยว่าเออแต่ละคนเนี่ย นะผมจัดงานไปกี่งานแล้วอย่างสมมติของผมเนี่ยยังไม่ได้จัดสักงานเลยนะครับผมยังไม่จัดสักงานเลยซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจัดงานครบสองงานคนชิมก็จะได้รับไอเทมตามนี้สามารถมากดรับได้ นะครับผมอย่างเช่นอ่านี่สองงานก็จะได้ บัตรนาทีนะครับผมแล้วก็ยันชื่อเสียงอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องนั่งชิมก็รับได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ไอเทมเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปนั่งชิมนะครับผมก็จะมีไอเทมเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะเออให้ด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นส่วนของคนชิม นะครับผมคนชิมนะ ในส่วนของคนจัดงานเนี่ยคนที่เข้ารอบมาเนี่ยนะครับผมเขาก็จะสามารถจัดงานได้ใช่ไหมครับก็คือนี่จะมากดปรุงอาหารได้ตรงนี้นะครับผมงานเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามงานก็คือกากินั่งเหรอผมไม่รู้กากินังนะเออกากินังแล้วก็หอเจี๊ยะแล้วก็อาหารเหลาแล้วผมสามงานนี้สามงานนี้ก็จะเป็น เขาเรียกไงมันจะได้แต้มไม่เท่ากันนะครับผมก็แต้มก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับไปนะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรุงอาหารในส่วนนี้นะครับผมผมอยากจะนำเสนอเลยตอนแรกผมเห็นแล้วแบบโอ้ my god มากก็คือนี่ครับ มันจะมีส่วนของร้านยอดกุ๊กนะครับสำหรับคนที่เข้ารอบมา มันจะมีอยู่สองแพ็คครับผมก็คือแพ็คก้อนทองกับแพ็คเงินสด นะฮะนี่สองนี้ นะครับผมผมอยากให้ดูราคาของมันนะครับผมอันนี้คือถูกสุดก็คือ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน เกือบหนึ่งอ่ะผมตีเป็นแบบกลมๆเลยนะ เพราะว่ายี่สิบอ่าเท่าไหร่สิบสองทองมันก็นิดเดียวเราปัดขึ้นเอา อันนี้ หนึ่งพัน นะครับผมนี่ได้บัตรกากินังกากินังนะครับผมเนี่ยอันนี้ หนึ่งพัน ทองนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้หอเจี๊ยะนี่ก็ต้องซื้ออันนี้นะครับผม สองพัน ทอง อยากได้อาหารเหลานี่ สามพัน ทองนะครับผม ซึ่งเอ่อผมจะบอกว่าผมเนี่ยเอาทองไปลงกับไอ ประเมินยอดกุ๊กอะนะครับผมเยอะมากๆนะครับผมก็เลยแบบว่าทองไม่เหลือเลย <laughs> นะครับผมก็เลยแบบโอ้ my god มันแพงขนาดนี้เชียวหรือ นะครับผมแล้วผมอยากให้มาดูนี่ครับส่วนของแพ็คเงินสด เอ่ออย่าโดนหลอกตานะครับผมมันอาจจะเขียนว่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นบาทไทยนะครับผมแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่บาทไทยอะดิเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมาดู อี เอ็กซ์ พี อ่า วี ไอ พี นะครับผมมันบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม เออคือแพ็คนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเพื่อเอาอันนี้อันเดียว นะฮะ ส่วนที่เหลือมันมันเหมือนของแถมอะนะครับผมซึ่งมันมันแพงมันแพง <laughs> มันแพงแพงจัดๆเลยนะครับผมนี่ยังไม่แบบว่าเนี่ยถ้าอันนี้นี่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย มั้งเออถ้าอันเนี้ยโอ้โห limited สามพันเจ็ดร้อย ได้อันนี้สี่อัน คือมันแพงมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ชิมนะครับผมอยากให้เข้าใจกันตรงนี้เลยว่าการจัดงานหนึ่งงานเนี่ยมันแพงมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเออบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมคนนี้จัดงานน้อยจังคนนี้ไม่จัดงานเลยนะครับเพราะเหตุผลนี้เลยครับมันแพงนะครับมันแพงเลยคำเดียวเลยแพงมากนะครับผมคุณดูดิอันเนี้ยดูมันเขียนดิซื้อได้วันละห้านะโอ้โหห้านี่ก็คือ ห้าพัน แล้วนะ นะผมซื้อได้วันละสิบอันนี้รอบละ สองพัน สิบนี่ก็คือ สองหมื่น นะฮะ อันนี้ซื้อได้วันละห้าร้อย <laughs> กันอาร์คเรียวนะครับผม สามพัน ทองนะครับโอ้โหคือใครไหวก็ลุยเลยนะฮะใครไหวก็ลุยเลยนะครับสำหรับสำหรับผมนี่ก็อาจจะแบบ ได้สักงานสองงานอะนะครับผมเพราะว่าแบบมันใช้เยอะไงนะครับก็ไม่อยากมาลงอะไรกันกับส่วนนี้เท่าไหร่แล้วผมก็ขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งคนจัด คนจัดงานเนี่ยได้อะไรนะครับผมก็จะได้นี่ครับผลงานงานเลี้ยงนะอ่ามันก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณจัดงานครบอ่าเนี่ยสองครั้งคุณก็จะได้มีดนะคุณครบสี่ครั้งก็จะได้มีดนี่เพิ่มขึ้นมานะกับอ่าไอ้ขนนกนี่ด้วย นะครับผมซึ่งไอ้มีดเนี่ยมันเอาไว้แลกผู้ติดตามคนนี้ครับ อ่าท่านนี้นะ นี่หลันหลันเฟยหง
お前との果てなき勝負が俺の定め。
นะครับผมนี่ ไอ้ มีดหนึ่งร้อยอันเลยนะ
俺の夢。
อ่าทักษะสองร้อยยี่สิบห้าทักษะสองร้อยสตาร์ทอันนี้คือสตาร์ทนะผมสองร้อยยี่สิบห้าเป็นสายจอมยุทธ นะครับผม นี่ นะครับนี่ยังไม่รวมวงแสงนู่นนี่นั่นอีกก็ ผมลิขิตหาง่ายนะครับอ่าแล้วก็แบบ มาพร้อมกับ skill นะครับผมนู่นนี่นั่น ซึ่งคนนี้เก่งนะครับผมเก่งแต่ได้ยากนะครับได้ยากเพราะว่าเอ่อการที่คุณจะได้มีดเนี่ย ซึ่งมันได้หาได้จากส่วนเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะเป็นรางวัลอันดับนะ เนี่ย นะครับผมเนี่ยรางวัลอันดับนี่ถ้าเกิดว่าคุณได้ที่หนึ่งนะครับผมก็ ก็จะเอาไปเลยนะครับวันนี้เอาไปเลยร้อยยี่สิบนั้นอันดับสองก็หนึ่งร้อยก็พอดีแรกใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดว่าอันดับ ล่างๆก็ลดหลั่นกันมานะครับผมลดหลั่นกันมานะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ อันนี้สำหรับคนที่อยากรู้นะอยากรู้ว่าทำไมคนคนนี้จัดงานน้อยคนนี้ไม่จัดงานเลยคนแต่ถ้าเกิดคนไหนจัดงานเยอะนี่คือให้คุณรู้เลยว่านี่เขาแบบว่า จัดเต็มจริงนี่คุณดูคนนี้นี่ครับห้าสิบงานนะครับผมก็สุดๆเหมือนกัน ครับผมห้าสิบงานนี่แบบ โอ้ผมไม่รู้เขาใช้ทองหรือใช้ ใช้อันเนี้ยนะครับผมก็ถ้าใช้ทองนี่ก็ใช้เยอะมากนะเออใช้เยอะเยอะจริงๆนะครับผมนี่รอบละ สามพัน สามพัน ทอง นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อเกมนี้ก็จะพยายามหาคอนเทนต์มามาทำนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อหายไปนานก็ อาจจะว่ากันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันมีอยู่เท่านี้จริงๆ ครับผมโอเคก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรแล้วก็จะทำอะไรนะครับผมก็ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย